เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่มีการเปิดตัวไปแล้วนะคะสำหรับรถไฟฟ้าสายสีม่วงให้ทดลองนั่งเป็นครั้งแรกไปต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยคึกคักทีเดียว บางคนก็ไปใช้บริการกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นกังวลก็คือการเดินทางของประชาชน เชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีม่วงกับรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินเนี่ยแหละค่ะที่ในช่วงนี้อาจจะมีความลำบากบ้างสักเล็กน้อยนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ที่ทางบอร์ดของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.เขาจะมีการพิจารณาประชุม ก็เตรียมที่จะให้ บีอีเอ็ม หรือว่าทางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพนี่แหละค่ะเป็นผู้เดินรถในช่วงสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายแล้วก็ให้เดินรถช่วงบางซื่อเตาปูนก่อนเพื่อเตรียมจะเชื่อมต่อกับสายสีม่วงค่ะเมื่อวานนี้ที่ลงพื้นที่ไปก็คือพลเอกยอดยุทธบุญญาธิการประธานกรรมการนะคะท่านก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยส่วนที่เป็นการเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีม่วงกับรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงินก็แก้ปัญหาชั่วคราวด้วยการจัดรถ shuttle bus ให้โดยองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.เขาเตรียมรถไว้15 คันเชื่อมสถานีรถไฟฟ้าสีม่วงเตาปูนกับสถานีรถไฟฟ้าสีน้ำเงินบางซื่อ ให้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.ขนส่งผู้โดยสารด้วยรถไฟจากสถานีรถไฟบางซ่อนมาที่สถานีรถไฟบางซื่อแล้วก็ชี้แจงมานะคะว่าพรุ่งนี้บอร์ดรฟม.เขาจะประชุมกันหาผู้เดินรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายช่วงบางซื่อท่าพระและหัวลำโพงบางแคก็จะทำให้ผู้โดยสารที่ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่จะเดินทางไปสู่ระบบรถไฟฟ้าใต้ดินที่สถานีบางซื่อเขามีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ได้รับทราบเบื้องต้นว่าคณะกรรมการมาตรา 35 เนี่ยก็ สรุปว่าเห็นควรให้ใช้วิธีการเจรจากับเจ้าเดิมคือ BEM นะก็คงจะต้องส่งเรื่องผ่านกระทรวงนะเข้าไปคณะกรรมการ PPP เป็นผู้ชี้ขาดอีกทีว่าจะเห็นชอบหรือไม่ ถ้าเห็นชอบก็จะเข้าสู่กระบวนการเจรจาและก็ทำสัญญา ถ้าได้สัญญาผู้เดินรถเร็วนะเราก็จะเร่ง ขอคู่สัญญาให้เดินรถสาย ช่วงเตาปูนบางซื่อ1 กิโลนี้ให้เร็วที่สุดนะถ้าเป็นเจ้าเดิมผมคิดว่าคงไม่น่าจะเกินสิ้นปีนี้นะน่าจะเดินรถได้นะถ้าเป็นเจ้าอื่นก็คงจะต้องดูกันในราย
ครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าบอร์ดของรฟม.จะอนุมัติตามคาดหรือเปล่านะครับลองมาดูเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายนะครับตอนนี้มี2ช่วงที่ยังคงติดตามกันอยู่ก็คือช่วงหัวลำโพงไปบางแคและก็ช่วงบางซื่อไปท่าพระนะครับโดยสถานีรถไฟฟ้าสีน้ำเงินเตาปูนก็จะไปเชื่อมโยงกับสถานีรถไฟฟ้าสีม่วงเตาปูนในอนาคตกับสถานีเตาปูนจะเป็นสถานีเชื่อมการเดินทางแนวเหนือแนวใต้ของกรุงเทพมหานครและเมื่อโครงการสายสีม่วงครับก็คือตั้งแต่เตาปูนไปถึงราชบูรณะเสร็จโครงการนี้ก็จะอยู่ระหว่างการเตรียมเสนอเรื่องให้กับคณะรัฐมนตรีไปพิจารณากันต่อไปครับ